คุณกรนิจ โนนจุ้ย รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยนะครับว่าทิศทางของราคาผักสดทั่วประเทศส่วนใหญ่เริ่มปรับตัวลงแล้วนะครับเพราะว่าขณะนี้ผลผลิตผักได้เข้าสู่ตลาดเป็นปกติแล้วและก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับจะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนหลังจากที่ผักสดนั้นปรับตัวสูงขึ้นในช่วงหน้าร้อนก่อนหน้านี้นะครับอย่างไรก็ตามครับหากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าหรือเข้ารับบริการสามารถร้องเรียนผ่านสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรือสำนักงานชั่งตวงวัดสาขาทั่วประเทศนะครับโดยกรมจะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบให้ความเป็นธรรมและหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดกรณีไม่มีการแสดงราคาสินค้าและบริการต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับและหากจำหน่ายสินค้าหรือบริการในราคาสูงเกินสมควรกักตุนสินค้าและปฏิเสธการจำหน่ายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ